หัวอกแม่ใจสลาย จดหมายของลูก บอกรับไม่ได้นะเมียรับไม่ได้ ยายแก่จนจน ครูเกษียณแก่จนจน นะเงินเดือนเกษียณน้อย กลัวเมียอายเขา โอ้ยพี่น้องขา จากเรื่องราวที่ปล่อยไปเมื่อเช้ากับหัวอกครูเนาะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงลูก มาส่งจบปริญญาตรีที่เมืองไทยนะคะต่อโทที่เมืองนอก จนบอกตัวเองได้อยู่ในอเมริกา แล้วก็มีงานทำที่ดีในบริษัทใหญ่โตตำแหน่งที่ดีนะคะและก็ได้เจอผู้หญิงนะได้รักได้ตกลงแต่งงานกันกับระดับ ผู้มีอันจะกิน สุดท้ายวัยเกษียณความหวังของแม่ลูกชายเดียวอยากไปอยู่ด้วย เจ็บปวดหัวใจจดหมายมาถึงหัวใจสลาย ล้มป่วยปางตาย โอ้ยบุญเจ้าหลายได้แม่เอ่ยที่มีเพื่อนที่ดีเนาะเห็นเจ้าหายไปนะคะ นอนคิดวนพินิจพิจารณากับสิ่งที่ลูกทำตั้งแต่เด็กจนโตเขาไม่หวนหาชีวิตเขามีในวันนี้เขาลืมเรานะจนป่วยปางตายนะเพื่อนเอาไปรักษา โรงพยาบาลจนดีขึ้นจนได้สติ ถึงได้เบิกเงิน 5,000 ที่ลูกชายส่งมาให้บอกย้อนใจ ค่าชีวิตที่แม่ส่งเสีย โอ้ยคิดได้จังใดอีพอเอ้ยนะแค่จบปริญญาตรีในเมืองไทยน่ะนับเป็นล้านล้านแล้วเงิน 50,000 50,000เว้าผิด 50,000 ที่เจ้าคิดว่าย้อนใจคืนแม่เจ้า นะในก้อนนี้เหมือนกับใจแล้วจบอย่ามายุ่งฉันนะเอ้ยปวดหัวใจคิดได้จังใดการที่เราได้เรียนรู้เนาะเติบโต มีอนาคตที่ดี ยิ่งเติบโตมาจากผู้หญิงคนหนึ่งได้ชื่อว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวทำงานดิ้นรนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะอยากให้ลูกไปถึงฝั่งฝัน และก็หวังยามแก่เฒ่า นะคะจะได้พึ่งเจ้าเนาะลูกชายเดียวโอ้ยนะพอมีเมียแล้วกลับเอาเมียเป็นที่ตั้งนะ ฟังคำของเมียมาใส่แม่โอ้ยชีวิตคิดได้จังใด การศึกษาไม่ได้ทำให้มีจิตสำนึก กตัญญูรู้คุณนะ หันหลังมองพ่อแม่ การที่บอกว่าเงิน50,000นี้จ่ายค่าที่แม่ส่งมาให้ นะคะเลี้ยงดูจนโตมันคุ้มแล้วเหรอชีวิตคุณค่าของคุณคิดจากคุณที่โตอยู่วันนี้ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ 50,000 บาทนั่นเหรอค่าชีวิตของคุณ นะคะยายจ๋าเนี่ยมีความรู้สึกว่าเนาะโอเคให้ไปไม่ได้เราก็พูดในมุมตรงๆแล้วก็พูดเนาะแล้วก็บ่ต้องห่วงหรอกแม่เอ้ยผมทำงานผมก็จะได้ส่งเสียแต่การมาอยู่ตรงนี้ผมมีครอบครัวมันอาจจะยุ่งยากนู่นนี่นั่น ปั้นเรื่องขึ้นมาให้รู้สึกดีกว่านี้ก็ได้นะคะไม่ได้สะดวกสบายอยู่เมืองไทยเดี๋ยวจะไม่ได้มีเพื่อนมีพี่มันจะเหงานู่นนี่นั่นอย่างนั้นยังเป็นแรงจูงใจให้รู้สึก เป็นการหล่อลื่นหัวใจผู้เฒ่าแด่แต่คำเว้าฟันธงตัดปุดด้วยหัวใจแม่สิเป็นสิตายบ่ได้รับรู้ จนจดหมายสุดท้ายนะคะ ลูกฟื้นจากโรงพยาบาลเบิกเงิน 50,000 ของลูกออกมาทั้งหมดไปเที่ยวกับหมู่จนได้สติ นะ นึกขึ้นได้ว่าเนาะชีวิต เราทำดีที่สุดเราได้มาจนถึงนี้ลูกมีอนาคตข้างหน้าคำว่าอิสระก็คืออยู่ผู้เดียวเกิดผู้เดียวตายผู้เดียวนะฮะโชคดีกว่าหลายคนที่ยังมีเงินเกษียณนะยังบ่ลำบากคือคนอื่นการคิดแบบนี้นะการปล่อยวางแล้วได้เขียนจดหมายกลับไปขอบคุณลูกชายโอ้ป่านนั้นก็ยังบ่ตื่นนะคะเนาะ <coughs> แม่คิดถึงลูกมากนะคะเนาะ ที่เขียนจดหมายมา พร้อม บอกว่าขอบคุณเงิน 50,000นะเงิน 50,000 ที่ลูกให้มาทำให้แม่มีสติ นะได้สติคิดได้เนาะโอ้ยตอกย้ำ เวรกรรม วันนี้คุณอาจจะไม่รู้สึกวันข้างหน้าคุณจะมานั่งเสียใจยามบ่มีเพิ่นผู้เฒ่านะเวลาถอยหลังแต่ชีวิตคุณกำลังรุ่งเรืองเดี๋ยวคุณมีลูกเดี๋ยวคุณมีเต้าคุณจะย้อนนึกคำว่าหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่แล้วจะถอยหลังมาก็แก้ไขไม่ได้นะโอ้ยนึกแล้วปวดใจระดับผู้บริหารจบปริญญาโทระดับที่มีฐานะแล้วพูดมาในสิ่งที่ดีแต่ไม่มีสติที่จะห่วงแม่คนคนเดียวที่ได้ให้ทั้งชีวิต นะคะให้ทั้งอนาคตจนคุณถึงฝั่งโอ้ยตื่นตื่นสำนึกรู้ได้แล้วเด้อก่อนที่มันจะสายพี่น้องเอ๋ยนะคะมนุษย์เนาะคนเราเกิดมานะมีโอกาสได้เรียนรู้มีแม่ ได้มีความสามารถส่งเสียให้คุณเล่าเรียนจนเติบโตจนทุนมีอนาคตไกลถึงเมืองนอกบุญเจ้าหลายคัก นี่แหละเขาเรียกว่านะ กรรมเนาะมันเกิดขึ้นมาในหลายรูปแบบบางคนก็เจอลูกดีดี นะแต่หัวใจแม่ก็เห็นแต่เงินแต่ทองว่าแม่บางคนก็สุด สุดนะคะ เนาะลูกก็สุดเช่นกันนี่แหละนะ วาสนามันเป็นภาพพจน์กระจกให้พวกเราได้เห็นรวมทั้งยายจ๋าด้วยนะคะพินิจพิจารณาคิดเสมอว่า เรา โชคดีมีโอกาสได้ทำงานนะทุกคนไม่ว่าอยู่ที่ไหนคำว่าลูกสมัยนี้อย่าคิดหวังพึ่งพานะคะให้มีเงินเก็บเงินกำอย่าคิดทุ่มเทให้เขาทั้งหมดแล้วอย่าคิดหวังว่ายามแก่เฒ่าเขาจะเลี้ยงดูเรา ลูกเราคือคนคนเดียวพอมีผัวขึ้นมาเขาเป็นครอบครัวของเขานะฮะ เขามีลูกเขาเขาก็ต้องรับผิดชอบไปข้างหน้าหัวอกอย่างเฮานะเขาลืม และก็เป็นส่วนมากด้วย วันนี้ที่ยายจ๋าหยิบยกขึ้นมาอีกครั้งอยากบอกทุกคนว่าแม่แม่เข้มแข็งถ้ายังไม่แก่เฒ่ามาก เขาเรียกว่ามีสติ พร้อมเก็บ พร้อมดูแลตัวเองยามแก่เฒ่าถ้าเรามีเงิน ยามแก่เฒ่าเราจะมีคุณค่า นะลูกจะไม่มาดูถูก ถ้าเขาเดินเข้ามาเขา นะอาจจะได้ค่าเสียเวลายื่นเงินให้ลูกให้หลาน ทำให้เขายิ้มได้แต่ถ้าชีวิตเราบั้นปลายเราเลี้ยงลูกเติบโตหวังพึ่งเขาเราไม่มีเงินสำรองนะถ้าพูดเอาความโลกสวยนิดนึงชีวิตพวกเขาก็ต้องดิ้นรนเพื่อครอบครัวเขานะ เขาก็จะฆ่าเวลาหรือแบ่งเวลามาหาเราไม่ได้ เขาก็ต้องดูแลครอบครัวเขาแต่ถ้ามองว่าเฮ้ยวันนี้หยุดงานสักวันไปหายายดีกว่าไปขอตังยายค่าขนมยายนะเราก็ได้ชื่นชมหยิบยื่นให้กับลูกมีเงินไว้เรียกเขาเข้าหาดีกว่าหมดตัวแล้วหวังพึ่งเขาด้วยน้ำตาตกพี่น้อง คิดเห็นคือยายจ๋าว่าบอเฮาต้องมีเงินยันกระทั่งเก็บศพเจ้าของวางแผนไว้นะเพื่อ ไม่ให้ลูกแช่งด่าตามหลังบางทีในจุดเวลาเราเจ็บเราป่วยหรือ เราตุยนะ ช่วงลูกทุกข์ ไม่มีเงินพอขึ้นมา เขาสิแซงตามตูดเฮาพี่น้องเอ๋ยคิดมันสังสีจะได้ตื่นรู้มีสติเก็บไว้ดูแลตัวเองนะฮะยามบั้นปลายชีวิตพี่น้อง ประสบการณ์เหล่านี้เรามองเนี่ยบอกเลยนะเศร้า แต่มันไม่มีอะไรที่ยืนยันได้เลยนะคะคำว่าจีรังยั่งยืนไม่มี เพราะฉะนั้นเรานี่แหละจะต้องมีสติยึดมั่นถือมั่น ดูแลเจ้าของเด้อพี่น้อง เศร้าไปนำซ้ำไปจริง แต่ชีวิตเราจะต้องไม่เป็นแบบนี้ก็คือเก็บเก็บเก็บดูแลกายใจตัวเองเนาะก็ขอบคุณคุณยายนะคะ เรื่องนี้ที่เอาให้ยายจ๋าได้มาเล่าเนาะก็ ขอให้คุณยายมีสุขภาพที่แข็งแรง ขอให้เพื่อนคุณยายนะคะมีสติเนาะดูแลตัวเอง เติมเสริมความสุขให้กับตัวเองกับเงินเดือนเกษียณของเรานะยายจ๋าว่า คุณยายเจ้าของเรื่องก็คงไม่ลำบากนะคะถ้าตัดใจปล่อยวางได้แล้วเนาะอยู่เมืองไทยเราก็เที่ยวบ้าง เข้าวัดเข้าวาบ้างเนาะสบายใจ นี่นะคะความสุขสร้างได้เนาะสิ่งที่ผ่านมาเราทำดีที่สุด เห็นลูกเขาเจริญรุ่งเรือง สมหวังดังที่เขาว่า ก็โมทนาบุญปลื้มในหัวใจเถอะว่าคุณคือผู้หยิบยื่นโอกาสเหล่านี้ให้กับเขา เขาจะคิดไม่คิด เราพูดไม่ได้ บังคับใครไม่ได้ แต่เราทำให้ตัวเองผ่องใจ เราก็สิสุขใจนะ อยู่กับสิ่งที่เราเป็นปัจจุบัน ให้จนถึงนาทีสุดท้ายของตัวเองยายจ๋าเชื่อเลยว่าคุณยายก็หวังนะ ให้ลูกชายถอยหลังกลับมาเนาะเพราะว่าลูกชายเดียว มันจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ แล้วแต่บุญแต่กรรมละวันนี้บอกเลยวัดด้วยคำว่าบุญและกรรมนะ สวรรค์มีตาฟ้ามีตาสักวันหนึ่ง ลูกๆที่ทำกับพ่อแม่แบบนี้ จะสำนึกได้ก็เมื่อสายนะกรรมนั้นจะม้วนเข้ามาให้ความรู้สึกก็ต่อเมื่ออาจจะไม่เหลืออะไรแล้วยายจ๋าก็หวังว่าทุกเรื่องราวที่มาพูดคุยเนาะมันจะเป็นกระจกสองทาง ให้ลูกๆหลาย ๆ ท่านได้ตื่นรู้นะ ได้แก้ไขเนาะแก้กรรมนะขอขมากรรมจากพ่อแม่ทั้งที่มีชีวิตอยู่ มันจะดีแก่หัวใจเราแน่นอนดีกว่ารู้สึกผิด นะไว้ในใจ มันจะเป็นบาปคาใจไปจนตาย ภาพพจน์เป็นตัวอย่างทดแทนคุณบุญคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เรามีลูกมีเต้าเป็นตัวอย่างให้ลูกเต้าดู ลูกเต้าเขาก็จะเอาไปเป็นแบบอย่าง แต่ถ้าเราทิ้งพ่อทิ้งแม่ อนาคตของเราก็จะเจอแบบนั้นละพี่น้องเอ้ย กงกรรมกงเกวียนมันก็เวียนกลับมา หาในสิ่งที่เราทำมันจะเป็นกระจกให้เราเห็น ภายในชาตินี้บ่ต้องรอชาติหน้า สิ่งเหล่านี้คือกรรมพี่น้องขาเนาะว่าอะไรก็ไป ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เติมเสริม ข้อมูลด้วยเนาะ